เผาปลาบักจวงเนี่ย เอาตัวใหญ่ไปใส่เลย
ก้อยเดือดก้อยเดือด
ฮะ
สับ สับทีๆเนาะสับทีๆสับมุนๆ
เฮ้ย
จน
ฮะ
ตัวใหญ่ไปใส่
คั่นใส่มดแดง
อุ้ย คุณนี่
ต้มเลยบ่
เหลือแต่สิลงหม้อ
คือมันบ่มี หลานมันนั่น กาแต่ตอนนั้นมันอยู่บ้านมันเลย มันเลยไปใส่ดอกสิไปก็ไปเด้อล่ะ มื้อนี้มันก็หยุดได้ละมื้ออยู่เฮือน
สับมุนๆครับ หัวหน้าเจริญอยู่ไสล่ะ
เนี่ยอะไร
โอ้ เห็นเขาอยู่เขานั่งอยู่เทิงเถียงโตดโปดอยู่ผู้เดียว
แม่งเมาได้ซุมื้อกูยอม เห็นมันอยู่แต่หาจอมไปทำบุญแล้วไปสอนเยี่ยมบ้านนะ เลยไปเลย
โอ้มันทันพงอยู่
เออปลากระเดิดพี่น้อง
โอ
ก้อยปลาก้อยมดแดงว่ะ
้ เกินไป
โอ้คือใส่ลายเนี่ย
บักรอดแล้ว
ลุงล้าน ลุงล้านดังเด้ลุงล้าน เออ มันสิบ่สมบ่โทบ่
อืม
ใส่อีกแก ใส่เนี่ยมึงบ่ทันได้ไปใส่อยู่โอ้ยอยู่ในบ่อได้กันแท้
ในบ่อก็นั่งอยู่ซื่อ
เอาถั่วกูไปใส่มัน
แม่นปลาลงในดงผักบ่นี่
ว่ายังวะ เดี๋ยวไปหั่นมันหอม
เร็วพอมา
ปลาหรือมดแดง <laughs> ปลาหรือมดแดง
จริงเราได้นี่
ดีมันใส่ไป
ประหยัดอะไรเราประหยัดน้ำมันเลย
ท่านหั่นไข่อยู่
ขึ้นมัน
เหลือแต่ความ
อร่อย หอม พอดีแล้ว
เออใส่หอดตอนหั่นหอมบัด
ใส่เราไปต้มหมูขวด
ใส่ละใส่แล้ว
อืม